พี ซี Tractor สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ในเช้าวัน วันศุกร์นะคะที่ สิบสี่ มิถุนายน วันนี้นะคะน้ำตาลจะมารีวิว คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ สองคันนี้กันเลย นี่ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ สองคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะมาพูดถึงประสิทธิภาพและคุณสมบัติในการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี เป็นระบบ Direct Injection นะคะ ให้พลังแรงม้าที่สูงสุด เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแรงเยอะพร้อมลุยทุกงานหนักนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง อ่าซิน synchro shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ และอยู่ใต้พวงมาลัยในระยะที่พอดีมือ เอ็ม ยู สี่เก้า เป็นระบบเกียร์หลักแบบ synchromesh นะคะ เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง แปด เกียร์ เปลี่ยนทิศทาง เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องลดความเร็วในการทำงานนะคะ สองคันนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นการเพิ่มพลังในการทำงานของแทรกเตอร์นะคะ สามารถลุยงานที่ต้องใช้พละกำลังในการขับเคลื่อนที่สูง เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวรถกันนะคะ น้ำหนักตัวรถนี้นะคะของ เอ็ม ยู จะอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ความยาวจากกันชนหน้าถึงล้อหลังก็ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะคะ ความสูงใต้ท้องรถนะคะก็ สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติและประสิทธิภาพในการทำงานของคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ พูดรวมๆแล้วเดี๋ยวมาดูแต่ละคันกันนะคะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะจะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สองคันนี้มีหน้ากากให้นะคะ สภาพล้อหน้าล้อหลัง ล้อหน้านี่ใช้ได้สัก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ล้อหลังนี้จะใช้ได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะคะ คันนี้ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ช่วงล่างแห้งๆ นี่ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง พี ที โอ ใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ฝาไฮไม่เคยเปิดนะคะ ซีลล้อไม่เคยแกะ ด้านหลังแห้งๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ผานผานหลังนะคะผานหลังเป็นของอ่าสยามสโตล่านะคะ ผานหก ใบยี่สิบสี่นะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ซ้ายขวาใช้งานได้ปกติ ด้านหลังมีกล่องเครื่องมือให้ทั้งสองคันนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพหลังคากันนะคะ หลังคานี้มีแตกสองจุดนะคะ สภาพเบาะก็ กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมล์ชั่วโมงกันค่ะ ชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่ ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะคะ อยู่ใต้พวงมาลัยในระยะที่พอดีมือ นี่ สวยๆเลยนะคะคันนี้ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวมาคันต่อไปกันค่ะ คันนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า เหมือนกันนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทั้งคันค่ะ ตรงเบาะนี้มีขาดเล็กน้อยนะคะ เครื่องเดิมๆท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดค่ะ มีขาดเล็กน้อยนะคะเบาะ เดี๋ยวมาดูไมล์ชั่วโมงกันค่ะ ไมล์ชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้สวยไม่แพ้กันกับคันเมื่อกี้เลยค่ะ ด้านหลังก็มีกล่องเครื่องมือให้นะคะ สะดวกสบายในการใช้งานค่ะ สภาพหลังคานะคะ มีแตกเล็กน้อยนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แห้งๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ด้านข้าง เล่มทะเบียนชุดโอนสองคันนี้ครบนะคะ อย่ามาดูสภาพด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง พี ที โอ เหลือการใช้งานอีกเยอะนะคะ ฝาไฮไม่เคยเปิดนะคะ ซิลล้อไม่เคยแกะ ผานหลังนะคะ เป็นผานผานหก ผานหกใบยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะ อันนี้มา มาพร้อมกับตัวรถเลย ใบมีดเต็มนะคะ ส่วนคันแรกนะคะ น้ำตาลลืมบอกนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม เหมือนกันนะคะ ราคาก็เหมือนกัน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ไว้ใช้งานสามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ตนเองนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากฝากรบกวนพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้ำตาลด้วย หากวันนี้นะคะ น้ำตาลพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปรีวิว คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่อีกที สวัสดีค่ะ